ความเดิมตอนที่แล้วโจผีรอดชีวิตจากการแนะนำของซือหมาอี้ซึ่งก็ได้นำเงินห้าร้อยตำลึงมามอบให้ครับซือหมาอี้ไม่รับครับแต่โจผีบอกว่าเป็นเงินที่ท่านพ่อมอบให้เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็จะขอรับเอาไว้ที่รอดมาได้เนี่ยซือหมาอี้อธิบายไว้ว่าโจโฉเป็นคนที่ไม่เหมือนใครถ้าเจอคนทำผิดแล้วเอาแต่คุกเข่าร้องขอชีวิตจะถูกมองว่าเป็นคนไม่เอาไหนแต่ตรงกันข้ามถ้ายืนหยัดไม่ยอมรับก็จะมองว่าเหมาะสมจะทำงานใหญ่ในใจตอนที่คาดคั้นอย่างหนักก็น่าจะมีความคิดประมาณว่าลูกพ่ออดทนเอาไว้อย่าเพิ่งล้มไปเสียก่อนโจผีมานึกย้อนดูมันก็ใช่อย่างที่ว่าจริงๆโจผีอยากทราบว่าทำไมซือหมาอี้ถึงเข้าใจโจโฉนักตอนแรกไม่ยอมพูดครับแต่ถูกคะยั้นคะยอจนยอมพูดว่าที่จริงแล้วโจโฉก็เป็นคนที่ดันทุรังไม่รับผิดปัสสาวะให้พ้นตัวเป็นประจำอยู่แล้วโจผีฟังก็ขำครับส่วนเหมียวเก๋อที่หักหลังอึงกุยไปบอกซุนฮกเรื่องม้าเท้งเนี่ยก็ถูกโจโฉสั่งประหารครับขณะที่ม้าเฉียวได้รวมไพร่พลทั้งหมดเปิดหน้าโจมตีฉางอันหวังแก้แค้นแทนม้าเท้งซึ่งทัพที่รวมมาได้นั้นก็ไม่ใช่ทัพเล็กๆนะครับเพราะมีจำนวนกว่า สองแสน ทางฉางอันต้านไม่ไหวตอนนี้ทัพเสเหลียง สองแสน จึงกำลังมุ่งหน้ามาที่ฮูโตโจโฉเห็นว่ามาก็ดีเหมือนกันเพราะจะได้จัดการเสเหลียงให้จบๆซะศึกนี้โจโฉนำทัพด้วยตัวเองครับขณะที่โจหองได้รับคำสั่งให้ไปเฝ้าด่านถงกวานเป็นเวลาสิบวันแต่ถูกตีแตกในวันที่เก้าครับโจโฉจึงสั่งประหารแต่โจหยินขอร้องเอาไว้เพราะว่าประหารแม่ทัพก่อนออกศึกนั้นเป็นลางไม่ดีคืออย่างน้อยก็ให้ไปทำคุณไถ่โทษก็ยังดีโจโฉจึงสั่งปลดเป็นพลทหารชั่วคราวครับคำสั่งสุดท้ายของโจโฉคือใครแพ้กลับมาอีกจะถูกลงโทษอย่างหนักศึกนี้ดูท่าจะไม่ใช่ศึกที่ง่ายเพราะทัพเสเหลียงดุดันห้าวหาญและกำลังใจดีเยี่ยมแต่ฝ่ายโจโฉเองก็กำลังใจดีเยี่ยมเช่นกันครับเพราะว่าโจโฉเป็นคนนำทัพมาเองทางม้าเฉียวไม่คิดเจรจาอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องการแก้แค้นแทนบิดาที่ถูกประหารไปเมื่อควบม้าเข้ามานะครับก็ปะทะกับแม่ทัพฝ่ายโจโฉก่อนจะล้มได้หนึ่งคนแต่ไม่ได้สังหารนะครับและแม่ทัพคนที่สองที่เข้ามาปะทะเนี่ยคือเตียวครับซึ่งก็รบกันอยู่หลายเพลงกระทั่งเตียวครับพลาดท่าร่วงจากหลังม้าแต่ก็ไม่ได้ถูกสังหารเช่นกันครับม้าเฉียวใช้โอกาสนั้นสั่งกองทัพเดินหน้าบุกเอาชีวิตโจโฉทันทีคำสั่งของม้าเฉียวคือไม่ต้องสนใจคนอื่นให้มุ่งเป้าไปที่โจโฉเพียงคนเดียวก็พอฝ่ายโจโฉเห็นท่าว่าจะรับไม่ไหวครับจึงหนีขึ้นม้าไปแล้วก็ควบออกจากสนามรบทันทีซึ่งฝ่ายม้าเฉียวก็นำทัพม้าตีฝ่าตามมาโดยระยะทางก็ไม่ได้ห่างกันมากนักนะครับเมื่อถูกไล่บี้มาเรื่อยๆเนี่ยโจโฉก็ไม่มีทางเลือกนอกจากหนีสุดชีวิตม้าเฉียวมีคำสั่งให้ล่าคนที่ใส่เสื้อคลุมสีแดงเมื่อเห็นว่าทหารเสเหลียงตะโกนไล่ล่าคนที่ใส่ผ้าคลุมแดงนะครับโจโฉก็ถอดทิ้งทันทีม้าเฉียวมีคำสั่งอีกรอบว่าคนที่มีเครายาวก็คือโจโฉทีนี้พอไล่ล่าคนที่มีเครานะครับโจโฉก็ชักกระบี่ตัดเคราทิ้งซะไหนๆก็ตัดแล้วม้าเฉียวจึงสั่งให้ไล่ล่าคนที่เคราสั้นซะเลยโจโฉคว้าธงมาปิดบังใบหน้าเอาไว้อีกครับบรรดาทหารพยายามป้องกันกันสุดกำลังครับแต่ก็ต้านทางด้านม้าเฉียวเอาไว้ไม่ได้ ซึ่งขณะที่ทหารกำลังถ่วงเวลาอยู่นะครับโจโฉก็รีบควบม้าหนีไปอีกทางหนึ่งหนีจนเหนื่อยครับทั้งคนทั้งม้าแต่ก็ไม่วายถูกม้าเฉียวตามมาจนทันที่สนามรบนะครับคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลังปะทะกันอย่างดุเดือดส่วนตอนนี้นะครับม้าเฉียวพยายามล่าตัวโจโฉโจโฉไม่คิดที่จะสู้ครับซึ่งก็พยายามควบม้าหนีม้าเฉียวสบโอกาสครับก็ขว้างทวนใส่แต่คนที่มาเข้าขวางเอาไว้นะครับก็คือเคาทูซึ่งได้ปะทะกับม้าเฉียวหนึ่งเพลงก่อนที่จะฉวยโอกาสตามโจโฉไปส่วนทางม้าเฉียวก็ตัดสินใจว่าจะไม่ไล่ตามโจโฉสามารถเอาชีวิตรอดจากสนามรบกลับมาที่ค่ายได้สำเร็จครับแต่สภาพก็คือหนีตายสุดชีวิตโจโฉบอกว่าศึกนี้ที่แพ้ต้องโทษตัวเองจริงๆเพราะว่าทัพเสเหลียงนั้นร้ายกาจจริงอย่างที่โจหองได้บอกเอาไว้ตอนแรกซึ่งก็ไม่ควรจะไปสู้กันซึ่งหน้าอยู่แล้วพอรู้ว่ารบกันที่โล่งไม่ได้ยังไงก็แพ้เนี่ยก็เลยเปลี่ยนวิธีการรบทันทีครับโจโฉกล่าวกลางที่ประชุมว่าเคยได้ยินคนพูดกันว่าม้าเฉียวฝีมือไม่ด้อยกว่าลิโป้ในที่สุดก็ได้มาเห็นกับตาดูท่าศึกนี้จะไม่ง่ายแฮ่หัวเอียนมีความเห็นว่าทัพม้าเสเหลียงเชี่ยวชาญการขี่ม้าเป็นพิเศษซึ่งทำให้ทัพม้าฝ่ายเรายากมากที่จะรับมือไหวซึ่งส่วนใหญ่ทัพเสเหลียงจะใช้อาวุธเป็นหอกยาวเพราะงั้นจึงมีความเห็นว่าควรจะใช้เกาทันในการรับมือและที่สำคัญโจหองบอกว่าม้าศึกของเสเหลียงจำเป็นจะต้องถูกกำจัดคือถ้าจะสู้ก็ต้องใช้ง้าวเล่นงานม้าซะก่อนโจโฉบอกว่าถึงแฮหัวเอียนจะแนะนำให้ใช้เกาทันสู้แต่หารู้ไม่ว่าทัพเสเหลียงก็ใช้เกาทันเก่งส่วนที่โจหองแนะนำให้ใช้ง้าวกำจัดม้าฟังดูก็เข้าท่าแหละแต่เวลาแบบนี้เราจะมีปัญญาไปหาง้าวจำนวนมากมาจากไหนซีหลงมีความเห็นว่าน่าจะส่งกองทัพที่เคลื่อนที่เร็วไปตลบหลังม้าเฉียวเพื่อให้ฝ่ายนั้นรับศึกสองด้านจะได้ห่วงหน้าพะวงหลังโจโฉเห็นด้วยครับแต่ทัพที่ไปแม่ทัพจะต้องเฉียบขาดและก็กล้าตัดสินใจซีหลงจึงอาสานำทัพเองครับโดยขอทหารม้า สามพัน โจโฉให้ไปเลย หกพัน ตามแผนคือวันมะรืนช่วงเที่ยงให้ทำการเข้าตีตลบหลังคือซีหลงเนี่ยแพ้มาก่อนหน้านี้ครับที่ได้รับมอบหมายให้เป็นรองแม่ทัพช่วยโจหองในการรักษาด่านและถูกตีแตกในวันที่เก้านะครับก็เลยมีความต้องการที่จะล้างอายส่วนโจโฉก็ให้โอกาสครับแต่แพ้อีกรอบก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะขณะที่สายมารายงานว่าฝ่ายเสเหลียงมีกำลังเสริมอีกราวๆ สามหมื่น และก่อนที่ทุกคนจะเสียขวัญโจโฉไม่ปล่อยให้เกิดเวลานั้นแม้แค่ช่วงสั้นๆฟังรายงานจบโจโฉก็ตบโต๊ะฉาดพลันหัวเราะแล้วกล่าวว่าดีแบบนี้ยิ่งดีจะได้ไม่เสียเวลายกทัพไปถึงเสเหลียงโจโฉมีคำสั่งให้แม่ทัพทุกคนนำทหารของตนข้ามแม่น้ำขึ้นไปตั้งค่ายทางเหนือเพื่อรอรับศึกแต่แฮโหเอียนมีความสงสัยว่าทำไมถึงไม่เข้ายึดด่านถงกวานคืนมาเสียก่อนเพราะยังไงก็เป็นด่านที่สำคัญมากในศึกนี้โจโฉอธิบายให้ฟังว่าด่านถงกวานเป็นเขตที่อันตรายซึ่งถ้าเราแบ่งกำลังทหารไปตีถงกวานในตอนนี้ม้าเฉียวก็จะสามารถตีฝ่ากองหน้าของเราได้อย่างง่ายดายคือทางเสเหลียงเนี่ยยกทัพมาครั้งนี้เรียกได้ว่าทุ่มหมดหน้าตักทัพสองแสนนั้นมีมากกว่าเราถึงเท่าตัวเพราะงั้นโจโฉมองว่าฝ่ายม้าเฉียวคงเห็นว่ายังไงทางนี้ก็ไม่กล้าบุกไปแล้วก็ต้องตั้งรับแน่ๆแต่โจโฉบอกว่าเดี๋ยวจะบุกให้ดูเป็นขวัญตาแต่ก็ยังมีปัญหาเช่นกันครับโจหยินเตือนว่าถ้าข้ามฟากไปแล้วเนี่ยจะเป็นทุ่งหญ้าซึ่งเป็นที่เปิดโล่งยากมากที่จะสร้างค่าย ถ้าถูกทัพเสเหลียงบุกมาเราจะลำบากโจโฉก็เลยให้ทหารเนี่ยเตรียมไม้เอาไว้ตั้งแต่ฝั่งนี้พอข้ามไปถึงจะได้ช่วยกันตั้งค่ายได้ทันทีทีนี้มีรายงานมาอีกครับว่าหันซุยนำทัพ ห้าหมื่น มาสมทบกับม้าเฉียวบรรดาแม่ทัพต่างพากันตกใจครับทีนี้โจโฉนิ่งไปครู่หนึ่งแล้วก็ประเมินแล้วว่าตอนนี้ทุกคนกำลังเสียขวัญจึงหัวเราะออกมาอีกครั้งหนึ่งครับทำเหมือนกับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กบอกว่ามาช้าจังนะแต่มาก็ดีแล้วล่ะมาเวลานี้เหมาะมากทีเดียวเราจะได้ไม่เสียเวลาออกศึกครั้งเดียวกวาดล้างเสเหลียงให้หมดจะได้จบๆไปก่อนจะออกคำสั่งเด็ดขาดว่าให้ขึ้นเหนือไปรับมือกับทัพเสเหลียงพร้อมกันขณะที่ฝ่ายเสเหลียงนะครับก็สืบกำลังฝ่ายโจโฉได้ราวๆหนึ่งแสนซึ่งก็ประเมินแล้วว่าทางโจโฉเองก็ทุ่มกำลังสำหรับศึกนี้อยู่เหมือนกันทางมาใต้น้องชายของม้าเฉียวนะครับเข้ามารายงานว่าทัพโจโฉกำลังข้ามแม่น้ำนำไม้มาเป็นจำนวนมากประเมินแล้วว่าอาจจะไปตั้งค่ายฮันซุยแนะนำว่าไม่ควรจะให้ฝ่ายโจโฉตั้งค่ายได้สำเร็จเพราะไม่งั้นสงครามนี้จะยืดเยื้อและยิ่งยื้อเวลานานเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีผลเสียต่อทัพเสเหลียงเพราะว่าเสบียงนั้นมีอย่างจำกัดยังไงก็รบนานไม่ได้ซึ่งม้าเฉียวก็ไม่ปล่อยให้เป็นเช่นนั้นครับรีบนำทัพมาโจมตีและเผาไม้ของฝ่ายโจโฉเสียหายเป็นจำนวนมากโจโฉรับมือด้วยการแบ่งกองทัพเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งป้องกันการโจมตีอีกสองส่วนเร่งขุดดินสร้างปราการเอาไว้ก่อนแต่ปัญหาคือดินแถบนี้เนี่ยเป็นดินทรายครับเพราะงั้นกำแพงที่ขุดมาสร้างเนี่ยจึงอยู่ได้ไม่นานก็พังทลายลงมาคือมันไม่แข็งแรงครับเทียหยกเห็นว่าแบบนี้น่าจะรับมือยากลำบากจึงเสนอว่าให้ทิ้งทหารเอาไว้จำนวนหนึ่งแล้วทัพใหญ่ก็ถอยกลับไปด้านใต้ของแม่น้ำเหมือนเดิมโจโฉปฏิเสธเพราะว่าเรือส่วนใหญ่ถูกทัพเซเหลียงเผาไปแล้วถ้าถอยก็จะลนพอลนก็จะแพ้ยิ่งทัพม้าเฉียวอยู่ห่างไปแค่ไม่ถึงยี่สิบลี้เนี่ยเกิดว่าขณะกำลังถอยทัพและถูกโจมตีเข้ามาอาจจะพากันตายทั้งหมดได้และที่ด้านหลังกำแพงดินนะครับทัพเสเหลียงก็พากันยกมาท้าทายอย่างต่อเนื่องตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ฝ่ายโจโฉเนี่ยจะไม่ค่อยสู้ดีนะครับเพราะว่ามีภัยอยู่รอบตัวซึ่งยากต่อการที่จะแก้ไขเป็นอย่างมากสำคัญคือคนของโจโฉเนี่ยเริ่มเสียขวัญกันไปเรื่อยๆแต่โจโฉก็ยังนิ่งและยิ่งสถานการณ์บีบคั้นเท่าไหร่โจโฉก็ยิ่งต้องสุขุมก่อนจะเรียกโจหยินมาสั่งการโจโฉใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่ไหล่ของโจหยินท่านกล่าวว่าตอนนี้สถานการณ์ของเราคับขันจึงต้องใจเย็นเข้าไว้ หนึ่ง จำเป็นต้องออกศึก สอง จำเป็นต้องชนะให้ได้และ สาม ต้องแสดงศักยภาพของเราให้ข้าศึกเห็นในเวลาอันสั้นไม่งั้นม้าเฉียวจะรู้เอาได้ว่าเรากำลังเข้าตาจนแล้วระดมกำลังเข้าโจมตีเราทันทีตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่โจหยินให้นำบรรดาแม่ทัพที่เหลือออกไปรบและหวังว่าจะสามารถเอาชนะได้ส่วนทางเคาทูก็ให้อยู่อารักขาโจโฉแต่สถานการณ์นี้โจโฉเองก็ยังหาทางออกไม่ได้จนเทียหยกเตือนว่าตอนนี้หนาวมากหนาวจนน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วเมื่อได้ยินดังนั้นนะครับโจโฉจึงมีคำสั่งให้ทหารไปตักน้ำมาให้ได้มากที่สุดตอนนี้ยิ่งฟ้าครึ้มถ้าตกดึกอากาศจะยิ่งหนาวจัดและหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปให้ทหารสร้างปราการต่อไปแต่รอบนี้ให้ใช้น้ำสาดเป็นระยะระยะพอฟ้าสางก็จะได้กำแพงน้ำแข็งมาใช้ ในการป้องกันการโจมตี ซึ่งกำแพงน้ำแข็งที่ว่าก็แกร่งพอจะทนลูกเกาทันได้เลยเลยครับฝ่ายม้าเฉียวพอเห็นโจโฉตั้งค่ายได้สำเร็จก็ด่าทอยกใหญ่ ซึ่ง <laughs> เหมือนประมาณว่าบุกไม่ได้ก็ด่าเอาแล้วกัน คือโจโฉเสนอให้ม้าเฉียวเนี่ยอ่อนข้อให้ แน่นอนว่าจะยอมไว้ชีวิตให้ก็ได้ แต่ม้าเฉียวปฏิเสธครับเคาทูจึงรับหน้าที่เข้าไปดวลเดี่ยวกับม้าเฉียวอีกครั้ง แล้วทั้งสองนะครับก็ควบม้าเข้ารบกันอย่างดุเดือด การดวลผ่านไปหลายเพลงครับก็ยังไม่มีผู้ชนะ ซึ่งก็ใช้เวลาสู้กันอยู่พักใหญ่ ตอนนี้ฝ่ายไหนได้เปรียบนั้นยังดูไม่ออก และด้วยกำลังมหาศาลของเคาทูที่ฟาดฟันลงมาตัวม้าเฉียวเองนั้นก็รับมือได้ แต่ม้าที่อ่อนล้านั้นเริ่มจะไม่ไหว ม้าเฉียวจึงผละออก แล้วเสนอให้เปลี่ยนม้า เคาทูก็ตกลงครับ แล้วก็ได้กลับมาเปลี่ยนม้าของโจโฉ ถอดชุดเกราะแล้วก็ผ้าคลุมออก ส่วนม้าเฉียวก็ได้เปลี่ยนม้าของหันซุยก่อนที่ทั้งสองนะครับจะกลับมาดวลเดี่ยวกันอีกรอบ ซึ่งก็ทวีความดุเดือดขึ้นไปอีก ท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมายที่กำลังลุ้นให้ฝ่ายตัวเองชนะ ม้าเฉียวนั้นเชี่ยวชาญการสู้รบบนหลังม้ามาก และสามารถเล่นงานเคาทูจนร่วงลงไปที่พื้นได้สำเร็จ แต่ก็ปิดฉากไม่ได้นะครับ ถูกเคาทูสวนกลับจนร่วงทั้งคนทั้งม้า จากบนหลังม้าลงมาดวลกันบนพื้น คราวนี้ความหนักหน่วงของการโจมตีก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทั้งสองสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ก็ยังไม่รู้ผล ทวนของม้าเฉียวปะทะเดือดกับง้าวของเคาทู ท่ามกลางสนามรบ โจโฉมองว่าถ้าม้าเฉียวยังไม่ตายต่อไปคงไม่ได้อยู่สงบแน่ พอเห็นว่าทัพหลังของฝ่ายเสเหลียงมีการเคลื่อนไหวก็ประเมินได้ว่าซีหลงน่าจะนำทัพเข้าโจมตีแล้ว จึงมีคำสั่งให้เปิดประตูส่งทัพออกไปโจมตี ศึกนี้ฝ่ายเสเหลียงเกิดความวุ่นวายเพราะไม่ทันได้ตั้งรับทั้งหน้าและหลัง จึงจำเป็นจะต้องถอยกลับไปที่ค่าย โดยเสียทหารไปถึง สองหมื่น นายด้วยกัน คนมากกว่าก็จริงครับ แต่ถูกโจมตีตลบหลังไปส่งผลต่อกำลังใจของทหารเสเหลียงอยู่ไม่น้อย ซึ่งก็มีทหารสองหน่วยขอถอนตัวกลับไปก่อนแล้ว หันซุยเห็นว่ายืดเยื้อต่อไปไม่เป็นผลดี จึงเสนอให้ถอนทัพแล้วเจรจาสงบศึกกันก่อน ให้ทั้งสองฝ่ายถอนกำลังออกจากพื้นที่ซะ พ้นหน้าหนาวค่อยว่ากันอีกทีนึงมาใต้ก็ได้เตือนเรื่องว่าถิ่นฐานอยู่ไกลถึงเสเหลียง ถ้าถูกส่งทัพมาปิดทางถอยก็จะแย่เอาได้ ซึ่งม้าเฉียวไม่มีทางเลือก จึงจำเป็นจะต้องทำตามคำแนะนำ แต่ในใจก็คือไม่โอเคครับ เพราะว่าเจ็บใจนักที่ไม่ได้แก้แค้น เมื่อโจโฉได้หนังสือเจรจาสงบศึกของหันซุยนะครับ ก็ให้แฮหัวเอียนตอบหนังสือกลับไปนัดหันซุยให้มาพบกัน เมื่อมาถึงเวลานัดนะครับ โจโฉก็เข้าไปคุยกับหันซุย แต่ดึงเกมครับ คุยกันอยู่นาน ทำให้ม้าเฉียวเริ่มเกิดความสงสัยและหวาดระแวง โจโฉคุยไปหัวเราะดังร่าไป ยิ่งทำให้ม้าเฉียวมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ แล้วก็สงสัยในตัวของหันซุยเพิ่มมากขึ้น ไม่รอช้าม้าเฉียวถามทันที หันซุยก็เล่าความให้ฟังว่าโจโฉเคยรู้จักกับพ่อของตน ก็เลยเล่าเรื่องอดีตให้ฟัง ซึ่งมันก็มีเท่านั้นจริงๆ แต่ดู ถ้าม้าเฉียวจะมีความไม่พอใจหันซุยแบบสะสมมาครับเพราะว่ามันมีเรื่องก่อนหน้าที่ค่อยๆบาดหมางกันเล็กๆมาตลอดตั้งแต่ที่หันซุยเสนอให้ถอนทัพละแต่ม้าเฉียวเนี่ยเขามีความต้องการจะทำศึกต่อให้จบเพื่อที่จะแก้แค้นแทนบิดานั่นแหละครับพอมาเจอแบบนี้ก็เลยรู้สึกระแวงว่าหันซุยอาจจะมีนอกมีในกับโจโฉหรือเปล่าและจากนั้นโจโฉก็ดำเนินแผนการต่อไปครับโดยการให้คนส่งหนังสือไปที่ทัพเสเหลียงโดยหนังสือเนี่ยจงใจส่งไปให้กับหันซุยเมื่อหันซุยส่งให้ม้าเฉียวดูก็เกิดความสงสัยอีกครั้งเพราะในหนังสือเนี่ยมีแต่รอยขีดฆ่าเต็มไปหมดหันซุยเองก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นทำให้ม้าเฉียวเนี่ยนะครับเกิดความสงสัยในตัวหันซุยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพราะดูท่าแล้วคงมีคนขีดฆ่าเพราะไม่อยากให้รู้อะไรบางประโยคหรือเปล่าตอนนี้ก็เลยคิดไปว่าหันซุยนั้นทรยศเข้ากับฝ่ายโจโฉแล้วคือพูดยังไงตอนนี้ก็ไม่ฟังกันแล้วแหละครับหันซุยเลยยินดีจะแสดงจุดยืนด้วยการนัดโจโฉให้มาคุยกันอีกรอบแล้วก็จะให้สัญญาณม้าเฉียวก็จะได้ลงมือสังหารโจโฉซะแต่ทว่าโจโฉไม่ติดกับครับซ้ำยังเป็นฝ่ายหันซุยม้าเฉียวเองนั่นแหละครับที่เดินมาติดกับของโจโฉโจโฉไม่ออกมาตามนัดแต่ให้แม่ทัพออกมาประกาศว่าโจโฉกำลังประชุมกับขุนนางที่มาจากฮูโตจึงไม่สามารถออกมาพบตอนนี้ได้แต่ให้ฝากมาบอกว่าได้รับจดหมายเรียบร้อยแล้วส่วนน้ำใจที่มอบให้ก็เข้าใจเป็นอย่างดีจึงจะทำตามข้อตกลงทุกอย่างที่สำคัญคืออย่าให้เสียงานพอทิ้งระเบิดแล้วนะครับก็กลับเข้าไปในค่ายส่วนหันซุยนะครับยังตามเกมไม่ทันก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ฝ่ายโจโฉประกาศออกมาแต่ม้าเฉียวนั้นหลงกลไปแล้วแบบเต็มๆครับคิดว่าหันซุยทรยศแล้วแน่ๆซึ่งหันซุยก็พยายามจะปรามอย่างใจเย็นนะครับเพราะรู้ว่าม้าเฉียวเนี่ยกำลังตกหลุมพรางของโจโฉคือทุกคนพยายามที่จะห้ามม้าเฉียวครับแต่เอาไม่อยู่กลายเป็นม้าเฉียวเลยมองว่าคนเหล่านี้ถูกสั่งให้มาสังหารตนไปอีกครับซึ่งม้าเฉียวก็ยังไม่ละความพยายามที่จะเข้าไปสังหารหันซุยทหารเนี่ยก็เข้ามาช่วยกันหยุดกลายเป็นตอนนี้คือสู้กันเองครับคนของหันซุยเนี่ยเห็นว่าตอนนี้แก้ตัวยังไงก็คงไม่ขึ้นงั้นถอนกำลังไปเข้ากับโจโฉน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าแต่หันซุยทำไม่ได้ครับเพราะมาเทงเป็นพี่ร่วมสาบานของตนม้าเฉียวก็เปรียบเสมือนกับหลานคนนึงจะให้หักหลังนั้นคงทำไม่ได้ยิ่งโจโฉประกาศกร้าวว่าจะช่วยเหลือหันซุยอย่างสุดกำลังแล้วสั่งระดมยิงเกาทันใส่ทัพของม้าเฉียวยิ่งทำให้ม้าเฉียวเนี่ยเชื่ออย่างสุดใจเลยครับว่าหันซุยทรยศแล้วจริงๆแล้วด้วยสถานการณ์บีบคั้นนะครับม้าเฉียวเองก็รับมือลำบากร่วงจากหลังม้าลงไปหันซุยเห็นเข้าก็เป็นห่วงครับจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือพอทัพโจโฉระดมกันออกมานะครับมันยิ่งกดดันครับม้าเฉียวคิดว่าหันซุยกำลังเล่นละครอยู่จึงชักกระบี่ฟันไปที่แขนจนขาดตอนนี้นะครับเกิดความวุ่นวายกันหนักมากทัพฝ่ายโจโฉนั้นระดมกำลังตามล่าม้าเฉียวกันอย่างอุตลุดพอทัพเสเหลียงถูกตีแตกกระจัดกระจายกันออกไปนะครับฝ่ายโจโฉก็ได้ถือโอกาสรุกคืบเข้าไปในดินแดนของเสเหลียงฝ่ายม้าเฉียวระดมกำลังที่มีสู้แต่ก็ต้านไม่ไหวครับจึงต้องนำฐานที่เหลือราวๆห้าหมื่นถอยไปขอพึ่งเจ้าเมืองฮันตงนามว่าเตียวล่อซึ่งเตียวล่อนะครับหวังจะล่อเสฉวนตั้งแต่แรกพอได้ม้าเฉียวมาสมทบนะครับก็หวังจะใช้โอกาสนี้เลยครับบุกตีเสฉวนซะคือไม่คิดจะสู้กับโจโฉครับเพราะว่าขนาดม้าเฉียวก็ยังสู้ไม่ไหวเตียวล่อก็เลยไม่มีความคิดที่จะเข้าไปปะทะอะไรกับโจโฉอยู่แล้วแต่เสฉวนนั้นต่างออกไปเพราะว่าไม่ได้แข็งแกร่งแบบโจโฉ ซึ่งทางเสฉวนเองนะครับก็ได้รับรายงานแล้วโดยหัวเจ้งที่ปรึกษาได้นำมารายงานต่อเล่าเจียงผู้ครองเสฉวนเตียวสงที่ปรึกษาอีกคนนึงก็ให้เหตุผลกับเรื่องนี้ว่าเมืองฮันตงของเตียวล่อนั้นอยู่ในจุดที่ป้องกันได้ยากลำบากถ้าเตียวล่อนั้นอยากจะอยู่รอดทางเดียวคือต้องส่งม้าเฉียวเป็นแม่ทัพมาตีเสฉวนเมื่อรวมเสฉวนกับฮันตงเข้าด้วยกันแล้วถึงจะมีโอกาสต้านโจโฉและถ้าเกิดต้านไม่ไหวจริงๆก็จะถอยจากฮันตงมาที่เสฉวนได้แต่เล่าเจี้ยงไม่กลัวครับเพราะว่าทางเสฉวนเองก็มีกำลังรบราวๆ สองแสน ยกมาก็จะสู้ให้ถึงที่สุดแต่เตียวสงก็ยังเป็นกังวลเรื่องม้าเฉียวเพราะจากวีรกรรมที่ผ่านมารู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสู้กับคนคนนี้เตียวสงมีความเห็นว่าส่งบรรณาการไปที่ฮูโตเพื่อขอสวามิภักดิ์ต่อโจโฉแล้วขอกำลังเสริมไปตีฮันตงแทนเล่าเจี้ยงเห็นชอบด้วยจึงแต่งตั้งเตียวสงเป็นทูตไปเจรจาที่ฮูโตทันทีจริงๆแล้วเรื่องที่เล่าเจี้ยงเป็นนายที่อ่อนแอนั้นใครๆก็ทราบกันดีครับซึ่งทั้งสองที่ปรึกษาอย่างหัวเจ้งกับเตียวสงก็เห็นตรงกันว่าถึงวันนี้เสฉวนจะรอดไปได้ยังไงวันหน้าก็ไม่รอดอยู่ดีคือสวรรค์ประทานเสฉวนมาให้แต่เล่าเจี้ยงกลับไม่สามารถที่จะสร้างความเจริญให้กับราษฎรได้เลยสองที่ปรึกษาจึงมีความเห็นว่าควรจะหานายใหม่ให้กับเสฉวนเพราะถ้าไม่มีการเปลี่ยนผู้นำยังไงก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆเตียวสงได้เตรียมการเอาไว้ด้วยการเขียนร่างแผนที่เสฉวนที่ใช้เวลานานกว่าสามปีในการเก็บรวบรวมข้อมูลแผนที่กว้างใหญ่สิบสองเมืองบอกถึงเส้นทางสายหลักสายรองจุดที่อันตรายตำแหน่งของค่ายทหารคลังเสบียงและอาวุธใครก็ตามที่ได้แผนที่นี้ไปเท่ากับได้ครองเสฉวนแล้วครึ่งหนึ่งแต่ความเห็นของทั้งสองนั้นไม่ตรงกันครับเพราะเตียวสงเห็นว่าโจโฉเหมาะสมแต่หัวเจ้งคิดว่าเป็นเล่าปี่เตียวสงบอกว่าบ้านเมืองวุ่นวายแบบนี้ถ้าเล่าปี่เรียกได้ว่าเป็นคนดีโจโฉก็คือผู้กล้าเวลานี้เราต้องการผู้กล้ามากกว่าคนดีเสียอีกเล่าปี่นั้นอยู่ตรงกลางแค่เอาตัวให้รอดตอนนี้ก็ลำบากมากแล้วโจโฉจะเป็นคนถ่อยหรือไม่ถ่อยจงอย่ายึดติดถึงจะถูกประณามแต่ถ้าท้ายที่สุดแล้วโจโฉสามารถสร้างอาณาจักรได้อย่างยิ่งใหญ่มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ว่าใครควรจะได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้สุดท้ายแล้วจึงตัดสินใจได้ว่าจะเดินทางไปหาโจโฉขณะที่ฝ่ายโจโฉนะครับทำศึกกับเสเหลียงรอบนี้เรียกได้ว่าเสียหายหนักเอาการครับทั้งทหารทั้งเสบียงโดยเฉพาะเสบียงเนี่ยสะสมกันมานานกว่าแปดปีแต่ศึกนี้ใช้ไปถึงเจ็ดในสิบส่วนโจโฉมองว่าถึงจะลงทุนไปมากแต่ก็ได้กลับมามากเช่นกันหนึ่งคือกำจัดภัยร้ายทางเหนือสองคือได้แปดหัวเมืองของเสเหลียงมาบริเวณนั้นถึงแม้จะทุรกันดารแต่ก็มีม้าดีกับนักรบเดนตายแต่ต้องบอกว่าเสเหลียงหลังจากยุคของตั๋งโต๊ะมาก็เละเทะพอสมควรจึงจำเป็นจะต้องมีการเร่งแก้ปัญหาโดยด่วนงานใหญ่ที่โจโฉจะต้องเร่งทำในตอนนี้คือหนึ่งซื้อใจคนสองสร้างรากฐานสามยุติสงครามโจโฉได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่าแต่เดิมเสเหลียงก็เป็นดินแดนทุรกันดารมากอยู่แล้วพอมาเจอสงครามอย่างยาวนานรวมถึงภัยธรรมชาติทำให้ราษฎรอยู่อย่างยากลำบากจึงมีคำสั่งว่าห้ามทหารทุกหน่วยที่ไปอยู่ในเขตเสเหลียงไม่ให้ปล้นเสบียงจากราษฎรใครกล้าช่วงชิงผลผลิตแม้เพียงเล็กน้อยต้องมีโทษตาย และให้เปิดยุ้งฉางในฉางอันทั้งหมดเพื่อส่งไปเลี้ยงราษฎรให้เพียงพอต่อการบริโภคและก็ยกเลิกการเก็บส่วยที่เสเหลียงนี่เป็นวิธีการซื้อใจส่วนข้อสองการสร้างรากฐานโจโฉมอบหมายให้แม่ทัพอีกิมนำทหารที่ปลดระวางแล้วเดินทางไปอยู่ในพื้นที่รกร้างที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของแล้วก็ให้ลงหลักปักฐานที่นั่นใครยินดีไปจะมีค่าใช้จ่ายให้วัวม้าเมล็ดพันธุ์และในสามปีแรกผลผลิตที่ออกมาเป็นของพวกเขาและหลังจากนั้นค่อยเก็บแค่สามในสิบส่วนเข้าหลวงเพื่อกันเอาไว้เลี้ยงกองทัพส่วนอย่างที่สามการยุติสงครามตอนนี้เราครองแผ่นดินกว่าพันลี้แต่ทหารทำศึกมานานทั้งอ่อนแรงและก็โรยราจึงมีความคิดว่าจะพักรบสักระยะเพื่อฝึกกองทัพใหม่สั่งสมเสบียงและสร้างอาวุธรอจนแข็งแกร่งกว่านี้ค่อยยกทัพลงใต้อีกครั้งตามหลักการว่าถ้าจะเอาชนะผู้อื่นเราต้องมีความมั่นคงเสียก่อนซึ่งนี่ก็เป็นนโยบายสามข้อที่โจโฉตั้งใจจะใช้สร้างรากฐานของตนต่อไปแล้วทูตจากเสฉวนก็เดินทางมาถึงครับโจโฉยังไม่รู้เจตนาของเล่าเจี้ยงแต่มองว่าเป็นประเภทเดียวกับเล่าปี่คือชอบอ้างความชอบธรรมในการปกครองมาครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะมาขอร้องหรือว่ามาหลอกใช้โจโฉก็เลยปฏิเสธที่จะเข้าพบเตียวสงที่เดินทางมาเป็นทูตทีนี้ก็ยืดเวลาออกไปเรื่อยๆครับโจโฉก็ยังไม่ยอมให้เตียวสงเข้าพบสักทีกระทั่งเตียวสงเองนะครับเริ่มเกิดความไม่พอใจละทางโจโฉใช้เวลาพิจารณาอยู่ห้าวันเต็มเลยครับและในวันที่หกก็ตัดสินใจให้เตียวสงเข้าพบประโยคแรกที่โจโฉถามคือทำไมเล่าเจี้ยงถึงเลี่ยงการส่งบรรณาการมาหลายต่อหลายปีก็ได้คำตอบว่าเพราะหนทางนั้นยาวไกลและโจรผู้ร้ายก็ชุกชุมโจโฉเบื่อจะฟังข้ออ้างครับแล้วก็จงใจละเลยซ้ำยังทำเป็นจำชื่อเตียวสงไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วมันก็ส่งผลโดยตรงครับเพราะตอนแรกเนี่ยเตียวสงมาด้วยใจที่เอ็นเอียงมาทางฝั่งโจโฉด้วยซ้ำพอมาเจอแบบนี้ก็เลยเอาใจออกห่างมันซะเลยทีนี้พอต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยสบอารมณ์ซึ่งกันและกันนะครับก็เลยคุยกันไม่ถูกคอยิ่งเข้าพบยิ่งพูดจาถากถางกันซึ่งต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมนะครับโจโฉก็ไม่ยอมเตียวสงก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใดสู้สุดใจกันไปเลยสุดท้ายนะครับโจโฉก็สั่งให้คนนำตัวออกไปซะด้วยเหตุการณ์นี้เราจะขอสรุปสั้นๆครับเพราะจริงๆแล้วยาวเป็น อี พี เลยด้วยซ้ำแต่เอาเป็นว่าโจโฉจงใจหยามทูตจากเสฉวนจนเกิดความไม่พอใจแล้วก็ต้องเดินทางกลับไปโดยที่ไม่ได้เป็นมิตรต่อกันนะครับโจโฉให้เหตุผลกับเทียหยกเอาไว้ว่ามันเริ่มจากม้าเฉียวแพ้ศึกหนีไปพึ่งเตียวล่อเตียวล่อถ้าจะป้องกันฮันตงมีอยู่สองทางเลือกคือมาเข้ากับเราหรือไม่ก็ต้องไปตีเสฉวนเมื่อได้ม้าเฉียวมาก็คงไม่จำเป็นจะต้องมาเข้ากับเราจึงเลือกที่จะไปตีเสฉวนส่วนเล่าเจี้ยงแห่งเสฉวนไม่เคยส่งบรรณาการมาหลายปีแล้วอยู่ๆกลับส่งทูตมาเจตนาก็ชัดเจนว่าต้องการให้ฮูโตส่งกำลังเสริมไปสู้กับเตียวล่อโจโฉบอกว่าจะรับปากส่งทหารไปช่วยก็ไม่ได้หรือจะปฏิเสธที่จะช่วยก็ไม่ดีอีกและเมื่อมันลำบากทั้งสองทางก็เลยจงใจยั่วโมโหให้ทูตเสฉวนกลับไปซะแล้วเหตุผลที่ไม่เข้าร่วมในศึกนี้เพราะว่าเพิ่งจะวางนโยบายพัฒนาเสเหลียงไป ต้องการพักรบหลายปีเพื่อปรับปรุงกองทัพเอาเป็นว่าฆ่าศัตรู หนึ่งหมื่น ก็เสีย แปดพัน ด้วยกำลังที่เรามีตอนนี้ถ้าสู้กันอย่างเต็มกำลังก็พอจะยึดฮันตงได้แต่หลังจากนั้นถ้าซุนกวนกับเล่าปี่ยกทัพมาฮูโตเราจะลำบากเอาโจโฉจึงเห็นว่าพักรบก่อนน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอีกอย่างนโยบายการปกครองเมื่อกำหนดไปแล้วก็ไม่ควรที่จะเปลี่ยนง่ายๆขณะที่เตียวสงทูตจากเสฉวนกำลังเดินทางกลับนะครับเล่าปี่ก็ส่งบางทองมารอพบระหว่างทางซ้ำยังพากวนอูเตียวหุยมาด้วยนะฮะตอนแรกเนี่ยเตียวสงไม่ยอมรับครับบอกว่าเป็นพ่อค้าเพราะเกรงว่าตนเพิ่งจะไปพบโจโฉมาอาจจะทำให้เล่าปี่ไม่พอใจก็เป็นได้แต่คือไม่สามารถปฏิเสธได้ครับสุดท้ายก็ต้องยอมมาด้วยจากนั้นนะครับเล่าปี่ขงเบ้งก็ออกมาต้อนรับเตียวสงการให้เกียรติแต่แรกพบทำให้เตียวสงเกิดความประทับใจในตัวเล่าปี่ก่อนเข้าเมืองเล่าปี่ก็ยังได้ใช้ธงประจำทัพของโจโฉที่ยึดมาได้ตอนศึกผาแดงมาปูทางให้กับเตียวสงเข้าเมืองซึ่งมันเปลี่ยนมุมมองที่เตียวสงมีต่อเล่าปี่ไปมากเลยแหละครับหลังจากต้อนรับกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับก็มีการจัดเลี้ยงร่ำสุรากันอย่างเป็นกันเองส่วนเรานะครับก็ต้องพักคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเอาว่าเจอกันคลิปหน้า see you นะครับ